我が憎き敵に
Bonjour ผู้การทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับกอมนะครับกับในรายการ
滅びの調べよ。
HardtobTV อยู่กับเรือ San Martin หรือซามาติโฮนะจากเรือสัญชาติโปรตุเกสนั่นเอง เป็นปานอเมริกานะ คือ ลูกเล่นคือเอาง่ายๆนะ มันเหมือนคุณเธอเหมือนกับ วองเชสเตอร์ตรงที่ว่า เบอร์เนี่ยเบอร์เดียวกัน นี่ไงครับ เหมือน IA ก็เป็นวองเชสเตอร์เนาะ ถ้าไปดูก็จะเป็นวองเชส ดีไซน์จากวองเชสเตอร์ด้วย ซึ่ง คราวนี้พวกเนี้ย มีแค่ AP เนาะ ซึ่งไม่เหมือนกับ เรืออย่างยุโรปเรืออย่างอังกฤษอย่างยุโรปอย่างพวก มิโนทัวร์อีเดนเบิร์กหรืออะไรพวกเนี้ยคือ พวกเขา effective เรื่อง AP มาก แต่นี่คือไม่ได้ effective ขนาดนั้นครับ เพราะงั้น อัตราชิ่งเนี่ย มีเท่ากันกับอเมริกา แต่ข้อดีคือ สามารถ detonate อะ เรียกว่าไงดี คือ ทำลายจุดสำคัญได้ ไม่แพ้กับ อังกฤษเลย ประมาณนี้ฮะ ระยะ detect ของเรือลำนี้นะ ต่ำมากนะ คือเหลือเป็น 9.1 นะ แทบจะเรียกว่าน้อยที่สุดใน Tech Tree ของทุกสัญชาติที่เป็น Light Cruiser นะ มีใครให้น้อยกว่านี้ไหม <laughs> น่าจะต้องมีโนทัวร์แล้วที่จะน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะตอนนี้นะ ตอนนี้ก็ free fire ไปฮะ คือยิงไปหมดนะฮะ ลำไหนเรายิงได้ยิงฮะ เก็บ buff ก่อน เก็บได้เก็บอะเก็บไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ยิงไม่ฮะเพื่อเก็บ buff ถ้าได้ buff ก็คือโชคดีอะแล้วก็ค่อยเล่น safe passive แบบ เล่น passive mode นะฮะ ตอนนี้เราต้อง aggressive นะเพื่อเพราะศัตรูเขาเปิดข้าง เห็นไหม คือวิธีคือเราต้องเข้าตรงกลาง เพราะว่าศัตรูเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปซ้ายกับไปขวาเนาะไม่ค่อยมากลาง เพราะงั้นมาทำให้ศัตรูเปิดข้างให้เราหมดเลยทำให้เราสามารถคูณ damage ได้ช่วงต้นเกม ตอนนี้เราโดนเห็นเนาะ แต่ครั้งนี้ไม่โดนเห็นแล้ว อ่ะ นี่ได้แล้ว วีเฟนมาให้เราเก็บ stack แบบเพลินๆเลย ไม่จำเป็นว่าเราต้องยิง damage นะ อย่างที่เห็นนะ ไม่จำเป็นว่าเราต้องยิงโดนได้ damage จากเขา แล้วเราจะ ได้ buff เรายิงให้โดนพอ ยิ่งโดนเยอะ buff ก็ยิ่ง เราก็เก็บ stack buff ได้เร็วขึ้นด้วย ประมาณนั้นครับ อ๋อลืมบอกว่าการกระจายของเรือลำนี้คือค่อนข้างจะ เวอร์ด้วยนะ เวอร์กว่า Grey Cruiser ทั่วไปนะ เห็นอย่างนี้มันระยะใกล้ครับมันระยะประมาณ10 กิโลมันเลยได้แต่ถ้ายิงระยะไกลหน่อยเนี่ยอย่างยิงไปช่วยอะไรอย่างนี้ประมาณ13 14อะไรเงี้ย อาจจะแบบจำนวนอาจจะน้อยลงแต่ไม่ใช่แบบนี้ถ้าหากดูไหมมันกระจายกว่าเดิมเห็นปะ โดน1เมื่อกี้ถ้าหากไอ้ลูกที่ยิงไปโดนเขาคืออย่างนั้นมันก็เกาะกลุ่มใช่ปะแต่อันนี้คือแบบ กระจายออกไปเลย buff เมื่อเราเก็บ buff ได้เนี่ย buff จะไม่หายนะเพราะงั้น ไม่ต้องกลัวครับว่าจะได้ใช้หรือเปล่าแล้วก็จะใช้ตอนไหนก็คือตอนที่เรา ย้ำครับว่าสิ่งสำคัญคือ Repair Party กับ Damage Control Party อะ ถ้าหากมัน cooldown อยู่ให้กดใช้งานเนี่ย ต่อเราดีนะเรา10 10.5 ซึ่งเราสามารถเล่นสายต่อได้แต่ก็ มันมีข้างนะแท่นเพราะงั้นก็ไม่ใช่สายครับ ไม่ใช่สายหลักที่จะทำนะ แต่สเกลได้นะ ยิงไปนะคือตอนนี้คือเขาไม่เห็นเราอยู่แล้วนะคุณเธอไม่เห็นเราเพราะว่าชีเฟนหลบอยู่หลังเขาตรงนู้นเนินเขานิดเดียวตรงนั้นน่ะ แหลมเขานั้นเพราะงั้นยังไงก็ยิงไม่เรายิงไปก็ไม่โดนเห็นครับเราปลอดภัย และยิ่งด้านหน้าเราเนี่ยคือแบบไม่มีใครเห็นเราอยู่แล้วครับหน้าเรือเรานะเพราะงั้นเรา หลบตรง island อะเอา island หลบนิดเดียวแค่นั้นจบอะเราก็ยิงแบบ free fire ยิงแบบ ตามใจเราได้เลยฮะ แต่ต้องระวังนะมอง map ตลอดครับสังเกต map ตลอดว่ามีเรือเล็กอยู่ไหม ซึ่งก็เห็นแล้วครับว่าตอนนี้ มาโซ ฝ่ายตรงข้ามไม่คิตาเนี่ยคิตาฝ่ายตรงข้ามเล่นเกม คิตาฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไปแล้วแล้วก็มาโซก็ไปแล้วด้วย ทำให้เราเล่นง่ายเรื่องยิ่งเรืออูเราไปเก็บเรืออูฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยยิ่งสบายเลย ไม่มีเรือลำเล็กครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้น จริงๆจะเห็นว่าผมหยิบ short range Hydro short range Hydro ต่างกันกับ Hydro ปกติยังไงไม่ต่างครับเพียงแค่ว่าปกติคือ Hydro เนี่ยจะ detect พื้นน้ำคือเรือนะ5เนาะแต่ short range เนี่ยคือมันจะเหลือ3ส่วนเรื่องตอร์ปิโดก็เท่ากันครับ3 3หมดเลย cooldown ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเร็วเท่ากัน แต่อย่ามาเปรียบเทียบกับเรือสัญชาตินี้นะมันสัญชาตินี้คือ cooldown 3 นาทีหมดทุกอย่างนะ ซัตสึมะไปนะ มาดูว่า AP เรา effective กับซัตสึมะขนาดไหนนะ ได้ 2,000 นะ เห็นไหมว่ากระจายขนาดไหน กระจายมากเลยนะ
Our victory is in sight.
ตอนนี้ต้องถอยนะ เพราะว่าคริสโตโฟโรโคลัมโบเนี่ยเข้ามาแบบเดินตรงเข้ามา นั่นหมายความว่าถ้าเราเดินหน้าไปหรืออยู่ด้านตรงตำแหน่งเดิมอาจจะโดนเห็น เราก็แค่ถอยมาครับ เพราะว่าทางกลับซ้ายมือเราเนี่ยตรง site C เนี่ยแตกแล้วแล้วอยู่ตรงนั้นด้วยทำให้เรายิงไปเราก็ไม่โดนเห็นอยู่แล้วแหละ เราแค่หลบระยะ แต่ตอนนี้เรายิงไปเนี่ยเราโดนเห็นได้จากเครื่องบิน spot ของซัตสึมะ นั่นเอง แต่เราไม่ใช่ปัญหาเราโอเคอยู่คริสโตโฟโรโคลัมโบเหมือนเล็งปืนมาทางเรานะเพราะเมื่อกี้เห็น ตอนนี้ไม่เห็นแล้วแหละ เนี่ยยิงไปเท่าไหร่ก็ไม่โดนเห็นแล้ว เดี๋ยวโอกาสนะคริสโตโฟโรโคลัมโบหนีแล้วนะหันเรือกลับหนีแล้วเราโดนเห็นจากเครื่องบินนะเพราะว่าเครื่องบินของซัตสึมะด้วยแหละ จะชนะแล้ว เอาฮันโนเวอร์ไป เขาเรียกไปเพิ่มแต้มต่อให้กับเขาอะยื้อชีวิตให้เขาอีก ต้องเก็บ2ลำนะถึงจะชนะนะคราวนี้ หรือไม่ก็ลำเดียวตอนที่เราพอยเยอะๆ เปิดเล่นได้นะไฮโดอะ เรดาร์เปิดไปอีกเจอแล้ว Discharge Buff นะ จริงๆ Discharge ก็ได้ไม่ Discharge ก็ได้นะแต่คือเราสามารถเก็บ stack ได้อีกรอบหนึ่งก็เลย Discharge ไปก่อนเพราะว่าผมคิดว่าเราสู้เนี่ยเราสามารถที่จะ เจอสถานการณ์อะไรได้แต่คือไม่มีใครยิงเราเลย ยิงมาแล้วซัตสึมะยิงเรามา
無敵艦隊、我が命に従い。
น่าจะเจ็บอยู่นะเนี่ย ได้นะ โอ้โหครึ่งหลอดเลยนะ
この程度。まだ。
แลกกับโอ้โหแลกกันเลยนะ ไม่เป็นไรฮะ ก็จบเกมไปแล้วนะ
輝ける黄金は勝利の航路にその光を降り注ぐだろう。
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ